สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นค่ะ กวักมรกตที่แม่ดอลล่า เลี้ยงนะคะ ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงโดยการเอา กิ่งทั้งกิ่งลำทั้งลำของเขาเนี่ยมาชำน้ำนะคะ เกิดรากแล้วก็มาปลูกค่ะ ตอนนี้คือ ออกหน่อให้แม่ดอลล่าแล้วค่ะ ใช้เวลา 6 เดือนนะคะ ประมาณ 6 เดือน ได้หน่อใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกว่า เอ๊ะ เขาจะออกหน่อแบบไหนยังไงนะคะ ก็รอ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  และก็รอนะคะ จนวันนี้เห็นหน่อเขาโผล่ขึ้นมาพ้นดินแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วกิ่งแม่ ลำของแม่นี่ก้านของแม่นี่ยังสดสวยอยู่ค่ะ สวยเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้มาอย่างนั้น สภาพเขาก็ยังคงเดิมนะคะเพื่อนๆ กวักมรกตนี่เป็นไม้ที่ทนค่ะเพื่อนๆ ทนมากๆเลยนะคะ ทั้งอึดทั้งทนแล้วก็สวย ใบนี่สวยเป็นมันเลยนะคะ เป็นมันวาวเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์ของกวักมรกตนะคะ วางไว้ในตัวอาคารเป็นไม้ฟอกอากาศสุดสวย แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วย นะคะเพื่อนๆ ต่อไปได้หน่อแล้วก็เขาก็คงจะกอใหญ่ขึ้น และแม่ดอลล่าก็จะรอลุ้นดอกเขาอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ พอแม่ดอลล่าชำน้ำจนเขาเกิดรากเสร็จนะคะ เกิดรากได้เต็มที่ก็ปรุงดินสูตรหมักใบไม้ ผสมปุ๋ยคอกนี่เอาเขาลงปลูกนะคะ กวักมรกตจะไม่ใช่พืชที่ชอบน้ำค่ะ นะคะ เขาไม่ใช่พืชที่ชอบน้ำ ฉะนั้น 1 อาทิตย์ให้ครั้งหนึ่งเขาก็ยังรอดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สวยด้วย แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆให้น้ำแบบ เขาทุกวันเขาเต็มๆเนี่ย เขาจะเกิดอาการเหลืองแล้วก็เน่านะคะ โคนเน่ารากเน่า ใบเหลืองหรือว่ายุบไปเลยนะคะ ไม่โตเลยนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ถ้าท่านไหนไม่มีเวลาแล้วอยากเลี้ยงไม้มงคลสวยๆนะคะ ดูแลง่าย อึดทนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ กวักมรกตนะคะเพื่อนๆค่ะ กวักมรกตนะคะ นี่ค่ะ ก็ บางต้นก็ใบประมาณ10กว่าใบนะคะ บางต้นก็20ขึ้น ต้นที่แม่ดอลล่าเอาก้านของเขามาชำเนี่ย ใบนี้นะคะ ถ้านับใบที่สมบูรณ์จริงๆนะคะ ก็มี 22 ใบค่ะ เขาออกอย่างนี้นะคะ เป็นคู่ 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 เป็นคู่ขึ้นนะคะ จนสุดปลายใบเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าเคยเห็นนะคะ 25 26 ใบก็มีค่ะ โอ้อันนั้นอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ก้านที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย ถ้านับใบล่างก็เป็น 23 ใบจิ๋วนะคะ <laughs> 23 ใบจิ๋ว นี่ค่ะ การเอาไว้ ช่วงหน้าแล้งนี่สามารถที่จะเอาไว้ บริเวณที่มีแดดได้นะคะเพื่อนๆ คือเราจะไม่ห่วงเรื่องน้ำเขานะคะ ไม่ห่วงน้ำเกิน เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะคะ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยต้องหลบเข้ามาในชายคาค่ะ เพราะว่าถ้าได้น้ำฝนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วการระบายน้ำในกระถางไม่ดีเนี่ยไปกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ กวักมรกตของเราจะเฉาจะไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่ก็ แม่ดอลล่าเอาไว้ ใต้ชายคานะคะ เพื่อนๆ ตอนแรกก็เอาไว้ ใต้ร่มคูณแล้วก็ย้ายมาใต้ชายคานะคะ แดดก็เขาจะได้แดดช่วงเช้าค่ะ นะคะ อนุบาลให้เขาจนแบบ แข็งแรงเต็มที่แล้วก็ รอหน่อเขาจนวันนี้มาถึงนะคะ วันนี้ที่รอคอยค่ะเพื่อนๆ หน่อของเขาออกอย่างนี้นะคะ นี่ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็หวังว่าเขาคงจะออกรอบๆนะคะ รอบๆกระถางใบนี้เลยนะคะ การให้ปุ๋ยก็แม่ดอลล่าให้ปุ๋ยแค่1ครั้งนะคะเพื่อนๆ 6 เดือนให้แค่ครั้งเดียวค่ะ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ พรวนดินขึ้นมาแล้วก็ให้ปุ๋ยคอกแค่นั้นค่ะ นะคะ เขาก็โตได้โตสวยตัวดีนะคะ กวักมรกตสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีกวักมรกตด่าง แล้วก็มีกวักมรกตดำนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ สีไหนแบบไหน ก็จัดเลยค่ะ ถ้าด่างก็ราคาก็ เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้ากวักดำก็เป็นอีกราคาหนึ่ง กวักเขียวเนี่ย เขียวมรกตเนี่ย ก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดู กระถางกวักมรกตดำนะคะ ที่แม่ดอลล่าซื้อมา ตอนนั้น 250 บาทจากร้านต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้โทรม พอโทรมแล้วก็เกิดความเสียดายค่ะ นะคะ ตอนเขาดีๆก็ไม่ดูแลนะคะ <laughs> ตอนอยากได้ก็อยากอยากนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือ2ใบนะคะ แล้วก็สีไม่ใช่สีดำแล้วค่ะ เป็นสีสนิมแล้วนะคะ เมื่อวันอาทิตย์แม่ดอลล่าก็เลยรื้อกระถาง โอ้ย แล้วก็มาเจอเซอร์ไพรส์นะคะ เขาให้หน่อแม่ดอลล่านี่ค่ะเพื่อนๆ หน่อใหม่ อุตส่าห์ให้หน่อใหม่ เนี่ย ต้นนี้ก็เลยเป็นกิ่งแม่เลยค่ะ แม่ดอลล่าก็เลยจัดการรื้อกระถางนะคะ พอรื้อกระถางแล้วถึงรู้ว่าทำไมเขาไม่โต เขาไม่ไปไหน ก็เพราะ กระถางไซส์นี้นะคะ ร้านต้นไม้ใส่ กาบมะพร้าวสับครึ่งกระถางนะคะ แล้วรากเขาจะมีอะไรกินล่ะคะ ด้านล่างไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะคะ ร้านต้นไม้เขาก็คงแบบ ใช้กระถางใหญ่แล้วก็ประหยัดดินนะคะ ประหยัดดินก็เลยใส่กาบมะพร้าวสับให้เยอะนะคะ ผ่านไปผ่านมาไม่ไปไหนก็รื้อค่ะ คือรากเขานี่ไปชนกับ กาบมะพร้าวสับและไม่ไปไหนนะคะ ช็อตอยู่อย่างนั้นนะคะ ดีที่แม่ดอลล่าเอาหลบเข้าใต้ชายคาไม่งั้นก็คือจะเน่าตายหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อึดทนขนาดไหนคะ อึดมากทนมากนะคะ นี่คือกวักมรกตดำนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นหน่อของเขาที่จะเกิดขึ้นใหม่นะคะ ว่าเขาจะสวยงามขนาดไหน เพราะแม่ดอลล่านี่เอากาบมะพร้าวสับเนี่ยทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงดิน ใช้ดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาเบ้าของกวักมรกตที่รื้อเอากาบมะพร้าวสับออกเนี่ย ลงไปปลูกใหม่ ค่ะ แล้วก็เอาเขาหลบใต้ชายคานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะมาอัปเดตตอน หน่อใหม่ของเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ และแม่ดอลล่าใส่ใจดูแลเต็มที่ผลลัพธ์จะออกมายังไงนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็นี่แหละค่ะ พามาดูกวักมรกต เขียวที่ออกหน่อ กวักมรกตดำที่ออกหน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้เวลานานค่ะ จะว่านานก็นานนะคะ 6 เดือน จะว่า เร็วก็เร็วเหมือนกันนะคะ ก็แป๊บๆก็6 เดือนแล้วนะคะ ด้วยเรา เป็นวัยอาวุโสนะคะ ก็วันเวลาผ่านไปเร็วๆนะคะ แป๊บแป๊บปีแป๊บแป๊บ6 เดือนนะคะเพื่อนค่ะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะแม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะนะคะ ไม้มงคลสวยๆมีก้านเดียวก็สวยได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ